ใหญ่มาก
เดี๋ยวป้าหน่อยครับ ดึงหนึ่งสองสามทาดา
Oh my.
three two one go
กำลังเตรียมความพร้อมนะครับกำลังจะแข่งแล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์ ANAWIN
โชว์ทอย
ShowToys ShowToys
เย้ วันนี้เรามี toy มาโชว์ค่ะ เป็น
BeyBladeX
โอ
นี่ b b s X นะคะ
้
เชื่อว่าเป็นของเล่นที่กำลังฮอตฮิตมากนะคะ เด็กๆ หลายๆ คนต้องชื่นชอบมากๆ แน่ ๆ เลย อันนี้เป็น b b s X ที่พิมพ์เขามีอยู่นะ เราจะเอามารีวิวให้ดูแล้วก็จะ unbox สนามที่เพิ่งซื้อมาใหม่ด้วย CX 0 4ว่าจะเป็นตัวอะไรมั่งนะคะ แล้วก็ส่วนเบเบที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นแบบไหนมั่งเดี๋ยวให้ป๊ากับพิมพ์แนะนำเลย
โอเค มาดูกันเลย อิ่มครับเบเบดมีกี่สายครับในการเล่น
สี่ครับ
มีอะไรบ้างครับ สายที่หนึ่ง
Attack
สอง
Stamina
สาม
Balance
สี่
Defense
แล้วอิ่มมีครบทุกตัวไหมครับ
ดีครับ
โอเคเริ่มกันเลยไหม
ตัวนี้
โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าน้องอิ่มมีตัวอะไรบ้างครับ อิ่มตัวแรก
อันนี้เป็นชื่อว่าลิซ่าอาโลครับ เป็น type Stamina
อืม
ตัวต่อมา
อันนี้ก็คือ Silver Wolf ครับ เป็น type Stamina เหมือนกัน
สาย stamina มันเก่งไงครับอิ่ม
มันจะสามารถหลบได้แต่ว่า
อยู่นานนะหมุนนานไหมหมุนนานสุดเลยใช่ไหมครับ
นานครับ
อืม ต่อมาเป็นสายอะไรเอ่ย
Attack ครับ
Attack ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อ t a n o r o
ไทนาโนรอ ตัวนี้เก่งไหมครับ
เก่งครับ
อืม มีตัวอะไรอีกครับสาย Attack ของเอ็ม
มีตัวนี้
โอ้
ชาร์คเกลครับ
ชาร์จสเกล
อ่า ตัวนี้ตัวเก่งลูกรักเลยใช่ไหม
ตัวเก่ง ถ้าใครอยากได้ Shark Scale ต้องซื้อแบบไหนครับ เป็นแบบไหน
เป็น
อ่า
เป็นกล่องเซ็ต
อ่า
Shark Scale จะได้มาจาก box set อันนี้นะคะ จะมีสามตัว ใช่ไหมมี Shark Scale ไทโนรอเมื่อกี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นอะไร หยิบมาให้ดูสิเฮลใช่ไหม
เฮลเบลส
นี่
ใช่ เป็นสายอะไรทั้งหมดเลยครับ
ในกล่อง
อันนี้
เป็นสาย Attack
สาย Attack ทั้งหมดเลย ถ้าอยากได้ Shark ตัวเดียวซื้อได้ไหม
อ่า
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องซื้อเป็นเซตแบบนี้
อ่า เก่งทุกตัว เก่งทุกตัวซื้อไว้เก็บไว้คุ้ม อ่า
หมดยังสาย Attack หมดหรือยัง
มีตัวหนึ่งเป็นตัวเทพ
อ่าอีกตัวหนึ่ง
เชื่อว่าดรอนซอสครับ
อันนี้ขอบคุณแม่อุ้ยซื้อให้ แล้วก็ตัวแรกตัวแรกที่แนะนำไปลืมบอกตัวนั้น ตัวนั้นได้มาจากกล่องจุ่มใช่ไหม
ไหนตัวนี้ใช่ไหมนี่
นี่ใช่
อิ่มไปจุ่มมาได้ตัวนี้มา
วิสาดแอโร่ใช่ป่ะคะ สีม่วงแม่บินซื้อให้ ขอบคุณแม่บินด้วยนะคะ นี่กล่องนี้ค่ะ นี่ มันจะเป็นกล่องจุ่มแบบนี้นะ มันจะไม่เหมือนอันอื่นที่อิ่มมีก็คือว่า จะเป็นเหมือน art toy เลย ข้างในก็จะเป็นซองสีดำจะไม่เห็นว่าเป็นอะไร อืม แล้วก็ลุ้นเอา ใช่
ไอ้ได้ตัวนี้ครับ ตัวนี้สีม่วง
ไออิ่มและเบอร์หกสีม่วง
อืม อ่า Attack เสร็จแล้วต่อไปเป็นสายอะไรครับ
Balance ครับ
สาย balance
เป็น Scorpio Spear ครับ
อ่า
Scorpio Spear ตัวนี้เก่งไหมครับลูก
เก่งครับ balance มันเยอะมาก
ตัวนี้ก็เก่งใช้ได้เลย
อื ม
เป็นหนึ่งใน balance ที่เก่ง
อืม
อ่า แล้วตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเป็นสาย
Defense ครับ
Defense คือสายป้องกันนั่นเองนะครับ น้องๆ
ชื่อ Golem Rock
Golem Rock ตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย อื
ใช่
ม
โอเค
มีเบเบดและมีที่ชุดแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องมีก่อนที่เราจะเล่นได้คือ คืออะไรครับ
กล่องนี้นะครับ
เป็นสนามแข่ง
stadium อ่า
ใช่แล้วนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox สนามแข่งอันนี้นะคะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราจะได้มีสนามไว้ซ้อมที่บ้านนะ
โอเค ไปดูกัน unbox
อ่ะ แกะเลยเดี๋ยวให้ป๊าช่วย
แกะ แกะ แกะ
กล่องใหญ่มาก
ช่วยป้าหน่อยครับ ดึง
ค่อนข้างใหญ่นะครับ
นี่
หนึ่งสองสามตะดา
โอ้ my วู
น อ่ามาดูตัวนี้ก่อนตัวแรกนะครับ
้
ตัวของ stadium อ่าพี่เอ็มจับไปวางข้างหน้าเลยครับ
แกะเรียบร้อยแล้วครับ
ทะดานเรียบร้อยแล้ว
นี่ unbox เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้สนามมานะคะ สนามสวยมากเลย อันนี้มันจะมีเบเบดแถมมาเป็นอะไรมั่ง
ตัวแรกโชว์ที่อิ่ม
ตัวแรกชื่อ Run Brave
เออ อ่ะ
ดอนเบรฟใช่
อ่ะ โอเค แล้วอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งชื่อ Perseus Dark อ่า
ว้าว อ่ะเดี๋ยว
Perseus Dark
จะให้ป๊ากับอิ่มแกะแล้วก็ลองประกอบแล้วลองแข่งเล่นกันเลย
นี่นะครับ ตัวมัน นี่คือ
มันแถมมาพร้อมกับอะไรรัชเชตอะไร
Ratchet กับบิดครับ
รัชเชตเป็น
อืม
type หกหกศูนย์แล้วก็บิตเป็นบิต V นะครับรัชเชตหกหกศูนย์บิต V
แบบนี้นะครับ
อ่า
อะอีกตัวหนึ่งประกอบเลย เดี๋ยวเราจะได้ลอง test กันดู
แกะกันสดๆไปเลย อะ อิ่มจัดการครับ อะ ตัวนี้เป็นบิตอะไรเอ่ย บิต W นะครับ ratchet เป็น 680 อ่า 680 บิต W
นี่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ
อืม เยี่ยมเลย
ทดสอบไหมทดสอบไหม
อ่าไหนทดสอบลองสนามกัน
อ่า อ่า สีเดียวกันเลย Three two one go
โอ้
ว้าว
โหยพี่สุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
ราววันใครชนะ
สุภาพสุลต่าน
กติกาก็คือว่าถ้าเกิดใครได้สี่แต้มก่อนชนะนะคะ แล้วถ้าเกิดตกหลุมเล็กๆ
แลมเบรส
ตรงเนี้ยนะ เสียสองแต้มนะ ตอนนี้พิมพ์นำสองศูนย์
Over finish.
อ่า ตัวเดิมตัวเดิมลองครั้งที่สอง
Three two one go โอ้ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
โอ้ป้าหลุดเลย
อุปกรณ์หลุดอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไร
First finish.
Bird finish คืออุปกรณ์หลุดออกมาเลย
อ่า ถ้าอย่างนี้ก็เสียสองแต้มเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็น 4-0 เพราะฉะนั้นทีมวินจึดึงอะชนหมัดกันด้วย ชนหมัดกันด้วย อ่า แต่ถ้าเวลาเราไปแข่งจริงนะคะ เด็กๆจะต้องเตรียมเบเบดเลือกไปทั้งหมด 3 ลูกนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อะ ไม่ซ้ำกันนะ แล้วก็แข่งด้วยกันทั้งหมด 3 ลูกนะ ใครได้สี่แต้มก่อนคนนั้นก็ชนะ
เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปซ้อมก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อีมีภารกิจที่จะต้องไปแข่งเบเบดนะครับพรุ่งนี้
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีแข่งเบเบดเดี๋ยวแม่จะถ่ายคลิปพี่อิ่มไปแข่งเบเบดเก็บมาให้ดูด้วยนะว่าจะเป็นยังไง โอเค
ไป อิมไปซ้อมกันดีกว่า ไป
วันนี้เราอยู่กันที่งานแข่งเบเบดนี่สนามแรกของพี่อิ่มเลย แม่ดูในงาน คนเต็มเลย มีอุปกรณ์ขายด้วย ลองดูซิพาเพื่อนดูซิมีอะไรมั่ง นี่ มีพวกบิดพวกอะไรอะไรขายเต็มเลย ใส่ชุดอะไรก็มีนะพิมพ์ไปเดินมาดูกัน อันนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะคะ พิมพ์ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว นี่จะได้ใส่ใส่แบบนี้ใช่ปะนี่จะได้ใส่รัดข้อมืออย่างนี้ IMM Anawin เบอร์สามสิบสี่รุ่น junior แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีเช็ค เช็คอุปกรณ์ก่อนแข่งด้วยนะ มีของขายเต็มเลย เดี๋ยวเราไปเดินไปดูเพื่อนๆกัน แม่ มากันเต็มนี้นี่นี่มีสนามซ้อมให้สนามซ้อม สนามจริงอยู่ด้านใน ไปดูไปแอบดูสนามจริง นี่อันนี้สนามจริง
แต่เรามาเรียกน้องยูหกก่อนเลยดีกว่าเนาะมีใครบ้างตอนที่
นี่พี่อิ่มกำลังเตรียมความพร้อมนะครับกำลังจะแข่งแล้ว
น้องเกื้อกูลครับ น้องเกื้อกูลมาที่โต๊ะลงทะเบียนหน่อยครับน้องเกื้อกูลบอมบอมครับ
สู้เขาฉลาม ซิลเวอร์วูฟแล้วก็สกอร์ปิโด
น้องเกื้อกูลบอมบอม
เย้
เริ่มแข่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสนามแรกครั้งแรกของอิ่มเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากการเป่ายิงฉุบนะคะ ใครชนะก็จะมีสิทธิ์เลือกฝั่งในการแข่งค่ะ
ทีนี้น้องที่วิ่งไปรอชิงตัวแทนกรุ๊ปเออยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวต้องรอน้องกัปตันกับน้องตี้ก่อนนะแต่คู่เนี้ยคู่เงือกแฝดเนี่ยคู่เงือกแฝดนานมากเลยนะลูก
เมื่อกี้ตัวของอีกฝั่งหนึ่งตกหลุมไปนะคะ แต่ก็กลับขึ้นมาได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อค่ะ
คู่ต่อไป สนามหกตรงกลางน้องอ่างเปากับน้องโชกุน
แข่งลูกแรกฝ่ายตรงข้ามหยุดหมุนไปก่อนนะคะ พี่อิ่มนำไปก่อน 1-0 ค่ะ
น้องเชคเกอร์สนามสี่ไทม์เอสเจศูนย์เจ็ดแปด
ลูกที่ 2 พอชูตลงไปตัวบิดของพี่อิ่มหลุดนะคะ ก็เลยเสีย 2 แต้มค่ะ
น้องปิ้นครับน้องปิ้นเจศูนย์หนึ่งแปดน้องปิ้น
ลูกที่ 3 ตัวของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ตกลงไปที่หลุมเล็กด้านข้างนะคะ over finish พี่อิ่มก็เลยได้อีก 2 แต้ม ตอนนี้สกอร์ไปอยู่ที่ 2-3 ค่ะ
เรียงใหม่
เราก็จะใช้เบเบดเซตเดิมนะคะ แต่สามารถเรียงสลับตำแหน่งได้นะคะ ว่าจะใช้ลูกไหนเล่นก่อนในรอบที่ 2
ล็อกให้แน่นก่อนเอง
โอ้ข้างบนยังไม่จบอยากเรียน
ดันให้แน่นจับ ไม่ต้องแกะแค่หมุนให้แน่นเฉยๆโอเค
ลูกที่ 3 นี้ตัวของพี่อิ่มหยุดหมุนก่อนนะคะ ก็เลยเสีย 1 แต้ม
สามเท่าแต้มสุดท้าย
ข้างบนคู่ชิงเรายังไม่จบใช่ไหมคะคู่ชิงกรุ๊ปเอ
คู่ชิงกรุ๊ปเอครับ โอ้โห
สูสีกันมากเลยนะคะ แต่พี่อิ่มก็ยังดูยิ้มอย่างมั่นใจอยู่เลยนะ
แน่นก่อนแน่นใจเย็นไม่ต้องรีบ
มาคู่ต่อไป
Yes!
คู่ต่อไปนะครับน้อง